เพราะอีกขบวนออกวันที่ 16
อ๋อหน้าตู้ export เส้นมาบตาพุดท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็น product ของ ผงพลาสติก PTA ของกลุ่มอินโดรามาเวนเจอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากช่วงโควิด และช่วงวิกฤตตู้ที่ท่าเรือแหลมฉบัง ขาดนะฮะแล้วก็ราคาค่า freight นี่สูง ในวันนี้เราก็เลย กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะ มี volume เยอะสำหรับ มาบตาพุดไปยังท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็นงาน export ของกลุ่มอินโดรามานะครับ แล้วก็จะมีของกลุ่มปตทซึ่ง หลังจากนี้เราก็จะได้คุยเรื่อง volume ของกลุ่มปตทร่วมกับอินโดรามาซึ่งจะไป ยังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ
ใน
คอนเทนเนอร์ไปยังท่าเรือแหลมฉบังที่ของมาบตาพุดไปท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งตอน ช่วงนี้คือวิกฤตที่ทำให้ ซอยต่างๆ ซึ่งรถเทรลเลอร์ได้วิ่งอ่ะ มีปัญหาคือชาวบ้านเดือดร้อน เพราะว่าเป็นรถหนัก เราวิ่งวันหนึ่งก็ต้องมีถึง หลายพันเที่ยวนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ไปเราจะ shift mode ขึ้นมาในรางนะครับ ก็คือจะท้องถนนนะ จะดีขึ้น ท้องถนนควรจะเป็น ท้องถนนที่เป็นรถท่องเที่ยวที่มาระยองฮะไม่ควรเป็นรถเทรลเลอร์ที่วิ่งตามหมู่บ้านและก็ตามท้องถนนซึ่งมันหนึ่งอุบัติเหตุสองก็ถนนเสียหายตอบโจทย์ตรงที่ว่า พอน้ำมันแพงเราขึ้นเทรลเลอร์ไอ้โทษทีเราขึ้นรถไฟเนี่ยครั้งหนึ่ง60ตู้สั้น ซึ่งไม่ต้องใช้รถเทรลเลอร์ถึง 60 คัน เราจะลดไปเที่ยวละ 60 คันนะฮะ วันหนึ่งได้3เที่ยวแล้วก็180 คัน ซึ่งรถเทรลเลอร์จะเบาบางลงในระหว่างที่ มาบตาพุดไปยังท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ของมาบตาพุดเรา
กี่เปอร์เซ็นต์มากน้อยยังไงอะ
ตอนนี้ก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์จากที่เรา shift mode ขึ้นมาทางรถไฟเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ที่ ถ้าณปัจจุบันอยู่ที่ 35-40%ซึ่งเราเป้าหมายเราจะเอาให้ได้ ในปีนี้ประมาณสัก 80%เพื่อให้ท้องถนนได้ ลดจำนวนรถเทรลเลอร์รถใหญ่ที่วิ่งตามท้องถนนครับ
จะได้ถ่ายคนเดียวไหม
คนเดียว
ถอดแมสถ่ายคนเดียวก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาพี่ก่อน
พี่ขอภาพนิ่งคนเดียวไว้ เก็บไว้เป็นไอ้นี่ก่อนไง
โอเคไปขนรถ
สามเหมือนเดิม กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
มองกล้องนะคะ มองกล้องค่ะ ช้างน้อยพลาดแล้ว ไม่ยอมหยิบหมวกมา
ได้ติดป้ายเลย